ปัญหาเรื่องฝ้านะคะ อยู่กับคนไทยมาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ยุคอาม่าบีค่ะ คุณย่าคุณยายแบบนี้นะคะ มาถึงคุณแม่แล้วก็มาถึงบีเอง ยังไม่พอมาถึงรุ่นน้องบีด้วยนะคะโอ้โห วันนี้เนี่ยมีสินค้านะคะที่มาช่วยเรื่องฝ้าโดยเฉพาะเลย ใส่เสื้อสีแดงโปรแรงแน่นอนนะคะมาพบกับคุณเชนเลยค่ะ
สวัสดีพี่บีครับสวัสดีทุกคนฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับต้องบอกว่าใครรอคอยนะครับ Anti Mela ของอาร์มาโดเมื่อไหร่จะจัดโปรวันนี้แหละนะแต่ขอเน้นย้ำก่อนครับ Anti Mela ก็คือครีมหลอดแดงนะ ต้านฝ้าเลยนะ anti ก็แปลว่าต้านถูกไหม mela มาจาก
ค่ะ
melasma ก็คือฝ้านะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเจาะจงของอาร์มาโดเลยครับ 14 วันจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเลย ทีนี้มาดูตรงนี้ครับนี่ 4% ไวโทนิลครับผมคือไวโทนิลเนี่ยสกัดจากสาหร่ายสีแดงพี่บี
ค่ะ
มันจะเป็นปริมาณที่มากพอครับที่ทำให้ผิวเนี่ยนะครับยับยั้งการสร้างเม็ดสี คือเวลาเราโดนแดดนะผิวเนี่ยเขาจะเป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว เขาจะสร้างเมลานินหรือว่าผิวสีน้ำตาลเป็นเม็ดๆเนี่ยก็จะทำให้แต่งหน้ายากขึ้น ต้องเอาคอนซีลเลอร์แปะก่อนใช่ไหมครับ แต่ว่า Anti Mela ครับด้วยไวโทนิล 4% นี้จะทำให้ผิวเนี่ยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเลยนะ แล้วก็ยังมีนี่ครับ 5% niacinamide ซึ่ง niacinamide เนี่ย 5% เป็นปริมาณที่มากพอที่ทำให้ฝ้าเนี่ยจางแล้วก็หายไปนั่นเองนะครับ แล้วเราจะใส่ไฮยาอีก 8D อีกด้วยนะครับ แล้วตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามีสารสกัดจากพืชนะ แล้วก็ใส่ whitening เข้าไปอีก ฟังทั้งหมดนี้ยังไงฝ้าก็ต้องจางแหละ สัก 14 วันอ่ะกระก็ต้องจางแหละ ทีนี้ไปดูผู้ใช้จริงอย่างทางบ้านบ้างครับ นี่คือคุณไฮครับแม่ค้าขายเสื้อผ้าในวัย 35 ปี นี่ฝ้าขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ แต่พอทา Anti Mela ทาได้ทั้งหน้าเลยนะ ไม่ต้องกลัวแพ้นะครับ ทาไปปุ๊บ 14 วันไปดู เป็นไง
โห
เนียนแล้วนะครับ หลอดแบบนี้เราบอก 990 บาทนะ
ค่ะ
990 บาท แล้วก็ซื้อ 1 แถม 1 นะครับ ทีนี้ใครโทรทันก็บอกว่าซื้อ 1 แถม 2 ใช่ไหม990 บาทอ้าววันนี้นะเรียกว่าเอาใจแล้วกันเป็นซื้อ 1 แถม 3 ไปเลยอ้าวเฮ้ยทำไมมันดูไม่ตื่นเต้นทำไมไม่เร่งเสียงล่ะ
โห
ก็มันยังไม่หมดไง
ฮะ
1 แถม 3 ไม่พอครับ วันนี้ขอแค่100สายที่มือไวใจเร็ว เอาไปทาทั่วหน้า 14 วันให้ฝ้ามันจางหายนะ 1 แถม 3 ไม่พอ 1 แถม 4 ไปเลย
โห
เป็น 5 หลอด 990 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับ หารกันออกมาเนี่ยเหลือหลอดละ 198 บาทพี่บี
โห
ถือว่าถูกมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเราขายนะครีมทาฝ้ามาตลอดอย่างมากเนี่ยก็หลอดละ 990 1 แถม 1 ก็ 400 กว่าบาท 1 แถม 2 ก็หลอดละ 330 บาท แต่วันนี้เหลือหลอดละ 198 บาทเท่านั้นนะครับ หลอดหนึ่งหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันใช้ได้นานไหมนี่มันจะเป็นหัวจุกแบบนี้ครับผมนี่เป็นฝาอย่างนี้นะครับแล้วก็บีบบีบีบีบนะครับอันนี้เนี่ยก็ใช้ได้ประมาณเดือนกว่าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโปรแกรม
ค่ะ
5 เดือน 6 เดือน ครึ่งปีกันไปเลย 990 บาทซื้อทีเดียวนะครับง่ายๆแบบนี้โทรมาก่อนเลยนะครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับถามพี่บีเลยคือผมเนี่ยอยู่กับพี่บีมาน่าจะร่วมปีที่
ค่ะ
4 แล้วนะปีที่ 4 ปีที่ 5 นะพี่บีเนี่ยเป็นคนที่แบบเวลาแบบอากาศร้อนๆหน่อยเอาและเหงื่อแพ้เหงื่อตัวเอง
ค่ะ
เดี๋ยวก็ขึ้นเป็นรอยแดงๆ ขึ้นเป็นผดๆนะครับตัวนี้คนที่แพ้ง่ายใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้แน่นอนเลยอย่างบีก็ใช้นะคะตัวนี้เนี่ยปราศจากเรื่องของแอลกอฮอล์ด้วยนะคะแล้วก็ไม่ใส่สารก่อแพ้อะไรทั้งสิ้นแบบนี้เพราะฉะนั้นสบายใจได้บีใช้เองก็ไม่แพ้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้เน้นเลยนะครับคือไม่ต้องไปเน้นเฉพาะจุดนะชโลมทั้งหน้าได้เลยแล้วคิ้วมันจะเข้มขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่าหน้าเนี่ยมันจะขาวขึ้น นะมันจะแบบว่าเฮ้ยกลายเป็น whitening ไปในตัวไฮยาไปในตัวแต่งหน้ารองพื้นก็ติดง่ายนะครับวันนี้มาลอง Anti Mela นะครับนำเข้านะครับสารสกัดสาหร่ายสีแดงจากประเทศฝรั่งเศสของอามาโดนะครับทุกคนเคยเห็นกระตาครับก็คือซื้อ 1 แถม 2 นะ990 บาท แต่วันนี้ครับเอาไปเลย 5 หลอด 990 บาทเท่านั้นโทรมาก่อนเลยนะครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับสมาชิกพี่บี
โอ้
มีส่วนลดไหมครับพี่บี
รีบแบ่งได้เลยนะคะ บัตรใบนี้นะคะ รับส่วนลดไปเลย 50 บาทค่ะ จาก 990 บาท ก็จะเหลือเพียงแค่ 940 บาทค่ะ
เรียกว่านะเรียกว่าสำนึกในพระคุณคนทีวีไม่พอสำนึกในลูกค้าประจำด้วย
ถูกต้อง
990 บาทยังลดอีก 50 บาท เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบโทรก่อนนะครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะฮะผมเนี่ยก็ลองกับตัวเองเลยเมื่อก่อนเนี่ยหลายคนจะเห็นว่าผมเนี่ยก็จะมีฝ้าบริเวณตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวนี้นะครับนี่ให้ดูซูมให้ดูเนียนกริบเห็นไหมเนียนกริบนะครับยอมรับว่ามีแต่งหน้านิดนึงเพราะว่ามันเป็นกฎของช่องทีวีเขาแต่ต่อให้เช็ดหน้าออกมานะเอาทิชชู่เปียกมาสิไหนลองเช็ดหน้าเลยมา
โอ้
นี่เช็ดให้ดูเลยนะเดี๋ยวจะหาว่าแบบโอ้เป็นคนที่แบบแต่งหน้าแล้วมีไหม
โอ้โห
มีรอยฝ้าไหมเมื่อก่อนผมมีตรงนี้ดวงหนึ่งมีตรงนี้ดวงหนึ่งนี่เห็นไหมนี่เช็ดเครื่องสำอางออกหมดแล้วนะ
โอ้โห
เห็นไหมไม่มีฝ้าเลยครับ
นี
Anti Mela ครับ14
่
วันอยากให้ทุกคนได้ท้าลองเลยนะครับวันนี้ 5 หลอด 990 บาท วันนี้โทรมาก่อนเลยนะครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะฮะนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะครับ 5 หลอดปกตินะ 3 หลอด 990 วันนี้โทรนะครับ 5 หลอด 990 โทรมาตอนนี้เลยนะครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado โทรให้ทันนะครับ
ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2567